ช่วยช่วยกันทำขนมงานบุญนะคะ มีแต่คนห่อสวยๆนะคะ แม่สมศรีก็ทำเป็นกับเขาอยู่นะคะ สวยมากค่ะ สวยค่ะ แม่สมศรีก็ทำนะคะ
มาเทลงเลยเอาผู้ใดเอาหมอกกูไปใช้ไป
ชาวบ้านมาช่วยกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะอ่าคนสวยก็มีนะคะ ยิ้มหน่อย เด้อแม่ครัวเราสาวๆเยอะแยะ อืม รับชมได้ที่ช่องของสมศรีนะคะ เดี๋ยวลงให้ดู อ่า ชาวบ้านก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นงานบุญแต่ช่วยกันด้วยความเต็มใจค่ะ
เป็นบักม่วงมันบักม่วงหยัง
<laughs> ถึงจะบ้านนอกแต่ก็อบอุ่นมาก อุ่นจนร้อนเลยค่ะ เหงื่อไหลใครย้อย ค่ะ สวยไหมคะ เนี่ยแม่สมศรีทำเองสวยไหมคะ ทำเป็นอยู่นะคะ ไม่ใช่โม้อย่างเดียวค่ะ สมศรีก็ทำเป็นค่ะ แต่วันนี้สมศรีไม่ได้มาด้วย ผู้ชายก็ช่วยๆกันนะคะ
ทางนั้นมีกันไก่บ่เนาะค่ะเนาะขอได้เด้อค่ะ
หาเขามาตั้งนั่น นั่งเบื้องหน้ากันแล้ว
อืม
อันนั้นมีกันไก่บ่
แผนกล้างจานก็มีทำกับข้าวก็มี
มีกันไก่อยู่หาผู้บ่าวมาให้นี่
ป่านยกทั้งนั้นอิ่มเลยยกทั้งนี้ก็กิน ป่านก็ตานยกทั้งนี้ห่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวแกงมันมีซุปก่อน แกงมันมียังหมดซุปอยู่
แต่ว่าแต่ว่าไม่เฮา
อ๋ออ๋อจะได้ อดเอาอดเอา
ของเฮาหั่นนะของเฮาออกมา
อย่าโยนมา
ตักมาเอ้ยตักมา
แกงมันมีไอ้หมูเลย